อันนี้ลูกใครอ่ะ หนูขยับออกมาลูกเดี๋ยวโดนลูกบอล
ครับหมู่ 15 นะครับอยู่ทางด้านทิศใต้นะครับหมู่16อยู่ทางด้าน ทิศเหนือนะครับ เอาครูจ๋ายครับครูจ๋ายครูจินตนานะครับอยู่ที่ไหน ครูเจียมขอพบนะครับครูของเรื่อง
ไม่ได้มองลูกเลย
เสียงนกหวีดดังขึ้น หมู่16ทักทายก่อนไม่ทันผู้เล่นหมู่15หมายเลข3ลูกออกด้านข้าง
อย่าเถียงกันค่ะลูก
หมู่16ได้ทุ่ม ทุ่มมา ทุ่ม เปลี่ยนทุ่ม เปลี่ยนทุ่มมา เอาเปลี่ยนทุ่มครับเปลี่ยนทุ่ม
เสียงดังมากแต่
หมู่15ได้ทุ่มหมายเลข6ทุ่มไป ลูกออกครับลูกนี้
วอลเลย์แต่ ผู้ชาย
หมู่15ได้ทุ่มทุ่มไปหมายเลข6ยังได้อยู่ไม่ผ่านหมู่15หมายเลข5
เขาจะชนหน้าหนู
ลูกออก หมู่15ได้ทุ่ม ทุ่มเข้ามาให้หมายเลข10ยังได้อยู่หมู่16ทุ่มมา
เป็นผู้หญิงนะคะ
ทุ่มติดครับทุ่มยกขา ทุ่มติดเปลี่ยนทุ่ม
ไลฟ์สดแล้วพี่น้อย
หมู่15ได้ทุ่ม
อันนี้ก็เป็นผู้ชายนะคะใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะลูก
ทุ่มมาหน้าประตู ลูกยังอยู่ในหน้าประตูของหมู่16สกัดออกมายังได้อยู่ครับหมู่15หมายเลข6ยังไม่ออกครับหมู่1ออกครับลูกนี้เป็นลูกทุ่มของหมู่15ได้ทุ่ม เอาบอล35 ปีนะครับ ลงสู่สนามเลยนะครับหมู่3 12 14เจอกับ267นะครับผู้จัดการทีม นะครับ ลงได้เลยนะครับ กับก็ประชาสัมพันธ์นะครับ กับเนื่องด้วย เลื่อนออกหนึ่งคู่นะครับเพราะฉะนั้น กับคู่ฟุตบอลประชาชน35 ปีหมู่3 12 13 14พบ267ถ้าพร้อมเชิญสนาม2เลยนะครับ กับถ้าพร้อมเรียนเชิญนะครับใน ก็ลงสนามพร้อมกันกับฟุตบอลหญิงคู่นี้นะครับเชิญครับ หมู่16ได้ทุ่ม มา หมู่15ได้ลูกหมายเลข4จะผ่านทางหมายเลข6ลูกยังอยู่ ลูกอยู่หน้าประตูของโอ้โห ลูกสูงนะครับออกด้านหลัง เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของหมู่16โอ้สาประตู เตะมา หมายเลข1ของหมู่16ได้ลูกเตะพาลูกขึ้นมา ผ่านผู้เล่นของหมู่15เตะออกด้านข้างครับลูกนี้ จะเป็นลูกทุ่มของหมู่16ได้ทุ่ม
ลูกพี่ฟังไง ทำไม
โอ้